สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวสัตว์ทั้งหลายแหล่กัน นี่นะครับ horse ม้า orange horse ม้าสีส้ม
นี่เดี๋ยวพ่อไปอาบน้ำ
duck เป็ด yellow duck เป็ดสีเหลือง ออกไข่ได้ด้วย ออกไข่ buffalo ควาย pink buffalo ควายสีชมพู dinosaur red dinosaur cow green cow วัวสีเขียว elephant ช้าง blue elephant ช้างสีน้ำเงิน chicken ไก่
พี่ไม่ผิดไปเลยนะ
โอเค บ๊ายบาย